กูฮู้แล้ว
ฮู้ว่าจังได
I will explain to you.
ฮู้ว่าจังได
ฮู้แล้ว
ฮู้ว่าอีหยัง
ฮู้มึงเลยอยากรู้กับกู
ผู้ใหญ่บอกว่ากูอยากมีลูกกับมึง
New.
What the fuck?
<laughs>
มั่วมาก
When I go eat with Bartek, she said มึงเลยอยากนางบีอยากมีลูกกับไอสติ๊ก
มึงมั่วมากสติ๊กมึงมั่ว
What? She said you say that to her.
My God. มั่วมากมึง
ยังมัว What?
มั่วแฮง
ยังมัว
เพิ่งเข้ามาดูขายอิหยังครับ ขายผัวค่ะ ขายขี้หน้าผัว
ยัง
<laughs> โอเลน
เอ๊ะ ฮะ
อีหยัง
ยัง
อีหยัง
What more?
มั่ว It mean like a ไอ้บ่ฮู้ดอก ภาษาอังกฤษแปลว่าอีหยังมั่วภาษาอังกฤษว่ายังไงว่าไปทั่วที่ทั่วแดนน่ะแหม
No, มึง บอกอยากมีลูกกับกู
It's same.
And I said กูฮู้แล้วเด้
มึงบอกไปทั่วทีปทั่วแดน But you know ทั่วทีปทั่วแดน mean, yeah?
To keep to them? Not really.
Yes, you know.
I just imagine, yeah.
เออ เห็นบ่คำว่ามั่วเป็นภาษาไทยบักสติ๊กบ่เข้าใจค่ะ แต่คำว่าทั่วทิพย์ทั่วแดนบักเป็นภาษาอีสานบักสติ๊กเข้าใจค่ะว่าคำว่าทั่วทิพย์ทั่วแดนเนี่ยแปลว่าอีหยัง
How you call me before?
อีหยัง
Baksan what? Sunlat? <laughs> That's how you call me, yeah? นางบีบอกกูบักสันลัด
อีหยังบักสลัด
บักสันบักสันครับบักสันดันบักสันดัน
เอ๊ะอย่าเบ้า
Why you call me like that?
กูด่า in that time I curse you.
My God.
กูศูนย์ because I ศูนย์ and that's why I curse you.
นางบีบ่ดี
บ่บ่ดีบ่ว่าจังได
บักกูบ่บอกบักสันดันดิ
กูสิทุบมึงเด้กูบอกว่าอย่าเว้า
What is mean? What is mean? Like
But
stupid?
เมื่อวานนี้กูโมโหเนาะกูกระดาแล้วเนาะ But it's not nice. มึงอย่าปาก มันบ่ดี
Yeah, I just remember now. You ด่ากู
เออ กูด่ามึงแหละ มึงเฮ็ดบ่ดีกับกูน่ะ
มึงด่ากูบักสัน
บักห่านี่ คือสักงามแทกงามอีหลีเนาะเอ้ย
เอามา massage กู
ฮะ
You will do the massage ให้กูดิ
สติ๊กกูบอกให้มึงปิดไฟ เอาโทรศัพท์มา เอาลำโพงมา เก็บโต๊ะกินข้าว เก็บสาดล้างจาน
ว้าว
มาบอกว่าเศร้าบอกอยู่มึงนี่มา เออ นางบีสักกับไม่สักไอ้สติ๊กชอบแบบไหน สติ๊ก someone ask you between I สัก or บ่สัก that which one that you prefer?
Between you suck my what?
สักโตกู
Yeah, I like both of them. I mean, without I like it. I like you. I love you though. But if one day you want to do tattoo, yeah, you can do. I'm okay with that too. But if you not want, not do. I don't care.
กูสิตบหน้า
What? Like me, if I do the tattoo, you not care, yeah?
I care.
You will love it, yeah?
No.
Why not? What the hell? Have the guy with tattoo be really handsome.
But I not want.
But if I do, you cannot say anything. You just look at Kure.
มึงก็ไปวะ ไปวะ ไปสักวะ สักใส่หัวโค้ยมึงนั่นเด้อ เข้าใจปะ
Oh! สักหัวกูเห็นมึงเลยสักดากหิหานี่
เออ กูสิไปสักดาก
สักหูดากนางบี
เออ
You will do what? แมวบ่
รูปแมว
ลูกแมวอยู่ดักมึงเลย
แมวควรดาก
เออ
สวัสดีค่ะ มานะคะมือเจ้าขานางบีมีโปรโมชั่นดีๆนะคะ นั่นก็คือซื้อ B plus นะคะ 2 กล่องนะคะ ราคาพิเศษนะคะ จาก 1,180 ลดพิเศษนะคะ B plus หรือว่าส้มจ่อยนะคะมือเจ้าขา เหลือแค่เพียงนะคะ 550 ส่งให้คุณฟรี แต่แค่นั้นยังไม่พอนะคะ แถมฟรีค่ะ B Secret ตัวคุมหิวตัวนี้ ตัวคุมหิวตัวนี้นะคะมือเจ้าขาแถมให้ฟรีๆเลยค่ะนะคะ มูลค่า 1,180 บาทคือกันนะคะ แถมให้ฟรี550 เท่ากับว่าได้ 4 ชิ้นนี้ไปเลยค่ะมือเจ้าขา4นะคะนางบีถือ 2 ค่ะ แต่ว่าได้ 4 เข้าใจบ่ผู้ใดอยากได้นะคะ พิมพ์คำว่าไอสติ๊กบ่เอาค่ะ พิมพ์คำว่าฮูดากมาค่ะ พิมพ์คำว่าฮูดากมาค่ะมือเจ้าขาผู้ใดเสียฮูดาก
What หูดัก หูดักผู้ใด
ฮูดากมึงแหละ
หูดักนางบี
สวัสดีค่ะยาดาเล่าหลายเอี้ยจงเลยหาที่แจกหยังกระเบิ้งเนี่ยเป็นหยังนี่เบิ้งเนี่ยเป็นหยังนี่มันเห็ดไหดาบ่ล่ะบักสติกเพิ่งเขามาดูน้องบีคือให้ไอสติ๊กแท้เอ้ยสิบ่ให้นางบีให้ได้จังใดเอ้ยจะต้องกลับไปย้อนเบิ่งตั้งแต่ต้นเด้อว่าบักสติ๊กนะเฮ็ดให้นางบีให้บ่นางบีติดสติกเกอร์นะจ๊ะมุเจ้าจ๋านางบีติดสติกเกอร์แต่นางบีบ่ได้ซักนางบีย่านเข็มนะคะบ่ได้ซักจ้าน้ำก็บ่ได้อาบพร้อมด้วยจ้าบ่ได้ซักเนาะ เออ พี่ไพ่พิมพ์คำว่าหูดากมาค่ะ โกโก้ช่วยอะไรบ้างคะคุณแป้งฝุ่นโกโก้ช่วยลดน้ำหนักค่ะหนู โกโก้ซอยในเรื่องลดน้ำหนักแล้วก็ระบายนะคะแล้วก็คุมหิวได้ในระดับหนึ่ง ผู้ใดอยากได้นะคะมือเจ้าขานี่เลยค่ะมือเจ้าโตช่วยที่ดี เอาไปกินแรงนี้ กินแล้วพอซี่พอเซิง อีหลีสติ๊ก กูสิตีผัวก่อน กูบอกมึงว่าอย่างไร
อะไร
What did I tell you?
What did you tell me? ล้างจาน
And
And what?
เก็บโต๊ะอาหาร the table for eating.
But I do อาจารย์ later, eh?
เออ and I tell you to เก็บสาด
ยังเก็บสัตว์
นั่นสาดนั่น on the floor carpet นะ
What is mean? Okay, มึงเลยไป
สติ๊ก มึงระวังหัวควายมึงไว้ให้ดีๆนะ
มึงไปหลังบ้านดิ
Why?
Why you mad like that? My God.
Because มึงแหละ
Yeah. And when you was young like that, you act like this with your parents?
เออ
When they ask you to do something, you do?
เออ
All the time?
Yes.
Liar.
มึงอย่าสิว่าเว้า
Mm.
กูบ่เคยขัดขืนพ่อแม่ พ่อแม่กูบอกให้เฮ็ดหยังกูเฮ็ดเบิด
<laughs> And they never mad on you, yeah?
บ่
Because you perfect.
กาแฟบ่มีปูจ้ะ
Huh?
โอ้
You perfect kid, yeah?
Yes.
No, that's not what I heard.
อีหยัง
I not heard that. มึงบอกกูเด้อ
บอกมึงว่าอีหยัง
มึงบอกกูอยู่บอลูกบอดี มึงเป็นลูกบอดี โอ้บอดี
มึงอย่าพากูมาเป็นลูกบ่ดีเด้อ บักสติ๊กว่ากูเป็นลูกบ่ดีเอาไปไมโครโฟน
My God!
เอาไปกูให้เวลามึง2 นาที
ไปใส่
เธอ
Hello, good morning.
Good morning แมงติจนว่าสิ evening แล้ว
Good evening.
โอ้
ราตรีสวัสดิ์
บักฮ่า
บบอกอรุณสวัสดิ์บอกราตรีสวัสดิ์ก่อน
หงึดไหล สมจอยผู้ใดอยากได้เอาไปกินเด้อ
นางบีบอกไอสติ๊ก20 ปีแล้ว
อืม
นางบีเป็นลูกแม่ลูกพ่อ
20 ปีแม่งอยู่ใส
ฮะ
กูเป็นลูกแม่ลูกพ่อกูมา35 ปี แล้ว
I know, but 25 ปีแล้วนางบีอยู่บ้านแม่บ้านพ่อ กับโบบ่ดี
อืม
เออเฮ็ดอิหยังอยู่บ้านแม่อยู่บ้านพ่อมึงแหละหึไปโรงเรียนบ่
อืม
เฮ็ดงานดีๆ
อืม
เออโอ้บ่ดี
อหย่าง
มึงบ่เฮ็ดงานดีๆอยู่โรงเรียนเด้มึงเฮ็ดงานดีๆ
อืม
How come?
กูเป็นคนดีพร้อม
มึงฉลาดบ่
เออ
มึงเป็นลูกฉลาดบ่
อืม
เฮ็ดงานดีๆอยู่โรงเรียน
เออ อืม
เออเฮ็ดอิหยังอีก
เฮ็ดสุอย่าง
ฮะ
Everything.
You never do something wrong.
บ่กูบ่เคย
That's not what you told me before.
กูบ่เคย กูเป็นคนดี
Hmm. มึงอายุ10อิหยัง
เฮ็ดหยัง
17ปี
เป็นหยัง
กลับไปกินเบียร์อยู่บ้านบ่
อืม
เออ
กูบ่เคยกินเบียร์
แม่เฮ็ดอิหยังอยู่มึงเลย
กูหัวแต่กินเบียร์ตอนปีที่แล้วนี่เองสติ๊กกูเป็นคนดี
แม่ตีมึงเลยบ่
แม่บ่เคยตีกูมีแต่กูจะตีแม่
ฮะมึงเลยตีแม่ดิ
โอ้
ไม่
ก็สาว่าแม่เนาะ
บ่ไอ้สติ๊กฮูแม่ตีมึงเลยกับอีหยัง
กับหยัง
กับน้องเตา
มึงก็สิมาเว้า
ดีบ่
บ่แม่บ่เคยใช้รองเท้าตีกูดอกมึงมั่ว
กับมึง
เออ
อยู่หน้าบ่อยู่ดากบ่
ทุบ
แม่กูตีกูด้วย
ตีมึงอยู่ไส
อยู่หน้าอยู่หน้า <laughs> อยู่ดาก
แม่ตบมึง
ฮะ
แม่กูบ่เคยตบกู
แม่ไอสติ๊กพ่อไอสติ๊กตบกูอยู่หน้าเด้ไอสติ๊กเป็นลูกบ่ดี
เออ แม่กูบ่เคยตบหน้ากูเด้อ
พ่อไอสติ๊กมีมือใหญ่
มือไหน
มือใหญ่
อืม
ทุบหน้ากูกับกูอยากนอนเด้
ทุบสลบสลายเลย
เออกับสีแดงนี้สีแดงกับอยากไปนอน <laughs> Good night ราตรีสวัสดิ์ไปอยู่ที่นอนเด้ไปห้องหาอยู่ที่นอนอืมตบหน้ากู
ผู้ใด
บอกกู
พอมึง
แม่กูเขียนให้กู ไอซิตี้กูบอดี้กับแม่ In that time I want to do like I wore body.
มึงก็เบาบ่ดี
No.
อืม
And after I run everywhere in the house เด้ วิ่งทั่วบ้านเด้
วิ่งทั่วบ้าน
แม่กูวิ่ง กับตุ๊กกู กูห้องหาย
บอก
เออกูเจ็บ
อืม เจ็บ
กูยันกูเจ็บ
ปกติเพิ่นบอกว่าเพิ่นถึกพ่อเพิ่นตบเนาะ พอมึงมีมือใหญ่
เออ
แล้ว เป็น
You do the construction, you have the มือใหญ่เด้
แล้ววันนี้ถึกตบยังไง
You have concrete in the hand like that เด้
เออ
เออ มีมือใหญ่
อืม
กับ ทุบหน้ากูกับกูไปนั่นเด้ กับกูนอนหลับ
สลบ อ๋อปกติก็คือแหง
หืม
อืม นะคะ ผู้ใดอยากได้สมจอยเด้ออย่าลืมนะคะเนาะเอาไว้ฝากไว้ นะคะฝากไว้
But กูบ่อยากทุบ กูบ่ทุบลูกเด้
มึงบ่ตีลูก
No.
เป็นหยังคือบ่ตี
กูดีๆกูเป็นพ่อดีๆเออ
มึงเป็นคนดี เป็นพ่อที่ดี เออเพิ่นสิบ่ตีลูกเพิ่นว่า
ทุบกู
บ่ กูอยากหัวมึงว่ามึงถึงมือใหญ่ๆพ่อมึงทุบเขาอยู่น่ะ
เออมือใหญ่มือบักกูตบหน้ากลับไปนั่นเด้ ไปอยู่ที่นั้นกลับไปนั่นเด้ อืม กับห้องไห้ ห้องไห้ ยาน
ย่านหยัง
กับปูดี
หึ มึงย่านหยัง
ๆยันปอกู ปอแก็บ ทุบหน้ากูเด้
มึงถึกพ่อทุบน่ะ
เออ
มันนี่เฮ็ดผิดอีกบ่ You do something wrong again?
Hmm? No, after I stop for one week. <laughs> Then I start again.
สติ๊กบอกว่าแล้วก็บ่เฮ็ดผิดไปอีกอาทิตย์หนึ่งว่าซั่น
Mm.
อาทิตย์หนึ่งหนึ่งติ
Yeah. I city go body.
เออเว้าว่าจั่งใด
Huh?
ไอ้สติ๊กเว้าว่าจั่งใด
I not remember what I say, but when I ไปใส่มา โรงเรียน
มาจากโรงเรียน
มาจากโรงเรียน
เออ
กับบอกแม่กู
มึงบอกแม่ว่าจั่งใด
like a beach or something like that. <laughs> And I do the big mistake when I say that. <laughs> But I'm young, like really young, and I want maybe I do like the friend or <laughs> something like that.
โอ้โห <laughs> ครับยาน I go run under the big table in the living room and hide myself.
บักสติ๊ก ได้ถึงแม่ตีนะคะ
You should explain.
เพิ่นบอกว่าเพิ่นกลับมาจากโรงเรียนแล้วเพิ่นเอิ้นแม่อีหาเพิ่นว่าจังซี่นะคะอีกะหลี่จังซี่น่ะแหม
Italy. <laughs> Because I heard from the friend, maybe I won't do like your friend like that. My God.
แล้ววันนี้เป็นจังได
Huh?
แล้ววันนี้เป็นจังได
She ran after me in the house.
แม่ไล่ตี
Oh, แม่วิ่งกับกู
แม่แลนไล่ตีมึงบ่
So I go hide under the big table in the living room.
ว่าค่ะ
Oh.
อันนั้นมีฝากไว้
แม่ตุบกู
นะคะ
แม่ตุบกู
เออเดี๋ยวจักหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะมันจะขาที่เพจ นางบีทู
And look now, I'm ผัวดีๆเด้ Since that time. It's good education เด้
เออ ตั้งแต่ถูกตีนะคะ เป็นบทเรียนที่ดีหลายนะคะ อ่ะนะคะมันเจ้าขามีไปก่อน สวัสดีค่ะ
Yeah. ราตรีสวัสดิ์.